ฮ่าๆแต่ท้าทายดีครับ ปั่นไปเรื่อยๆ ใช่ฮะ ปั่นไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเหมือนผมอะเล่นตั้งแต่ เจ็ดสิบ จนมา แปดสิบสามอะ เจ็ดสิบ นี่โอ้โห จ่ายบอลยังไม่ตรงเลยครับผมบอกเลย อ่ะ อันนี้ครับ ตัวผมก็จะประมาณนี้ฮะ อ่า perk เนี่ย เดี๋ยวผมรอเลเวล สิบเก้า นะ เราจะ ผมจะใส่เป็น ผมจะใส่เป็น flair เป็น flair perk นะครับ นี่ผมจะใส่ตัวนี้ มันจะทำให้บอลติดตีนขึ้นนะครับนะ เวลาผมเลี้ยงบอลคลึงบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลเวล สิบเก้า ผมจะใส่ตัวนี้ แล้วพอเลเวล ยี่สิบเอ็ด ผมจะใส่ Test Pass ครับ Test Pass เนี่ยผมบอกเลยที่สุดแล้วของในในบรรดา perk แบบนี้เนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า perk เนี่ยผมมีแค่ สอง ช่องฮะ ผมก็เลยใส่เป็น first อ่า active first touch นั่นหมายความว่าการจับบอลแรกของผมเนี่ยจะจับบอลได้ดีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับผมใส่ distance shooter ฮะ ก็คือโอกาสที่เราจะยิงไกลเข้าเนี่ยจะสูงเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีสี่ point อ่ะเดี๋ยวผมไปดูว่าผมจะอัพอะไรได้บ้างนะครับ เอ่อผมได้ skill หัวเกาะเหล็กมา มันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ครับ เนี่ยครับ มันจะปลดล็อกตามเลเวลไปเรื่อยๆฮะ อย่างอันเนี้ยได้เลเวล ยี่สิบเอ็ด อันนี้ได้ ยี่สิบสาม อันนี้ได้ ยี่สิบห้า Quick อ่า Quick Replay ก็ได้ ยี่สิบสอง อ่าหมวกเกาะเหล็ก อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยมันคือการที่เอ่อเอ่อเพิ่มนะครับ เพิ่มการสกัดบอลนะครับ ให้กับเอ่อกองหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพิ่มการ intercept เอ่อ interception นะครับ ก็คือการยืนดักบอลแล้วโอกาสที่เพื่อนจะส่งผ่านเราเนี่ยยากขึ้น การ tackle นะครับ tackle นี่ก็จะมี สอง ความหมายคือ stand กับ slide นะครับ stand คือการที่เรากดสี่เหลี่ยมปุ่มยิงนะครับ มันจะยื่นขาออกไป แต่ถ้าสไลด์ก็คือนอนเสียบอะครับนะ ถ้าเราเล่นกองหน้าไม่จำเป็นต้องใช้ฮะ มันมันไม่ค่อยมีผลกับเราเท่าไหร่ครับ กองหน้าต้องอันนี้เลยผมบอกเลยเด็ดครับนี่ครับ one time shot ครับ one time shot คืออะไรครับ one time shot คือมีคนส่งบอลให้เราแล้วเรากดสี่เหลี่ยมยิงทันทีเนี่ย โอกาสที่มันจะเข้าเนี่ยสูงมากผมบอกเลย เนี่ยฮะ one time shot ครับ ไม่ได้หมายถึงการยิงด้วยเท้าเท่านั้นนะ หมายถึงการโหม่งด้วย อย่างเช่น เปิดโหม่งอย่างนี้ฮะนะ one time shot ต้องใช้เลยฮะ ถ้าเป็นกองหน้าผมจะใช้อันนี้ฮะ ใน Pro Club ผมใช้อันนี้อยู่ ก็คือตัวเราครับจะแข็งแกร่งมากนะครับ สามารถ control บอลได้ดีครับ กระโดดก็ได้ดีด้วยนะนะครับ เนี่ยฮะทำให้ตัวเราแข็งแกร่งครับสำหรับสายถึกสายสายชนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกองหน้าตัวเล็กสายเลี้ยงก็อันเนี้ยฮะ skill skill dribble ครับก็คือถ้าเรียกกันอีกชื่อนึงก็คือ skill flair นะครับอ่าสำหรับกองหน้านะ โอเคครับ เรามาดูเรามาดู point ที่ผมอัพ skill อ่าอัพอันนี้กัน เอ่อร่างกายผมอัพประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมอัพแล้วเหลือไหมถ้าเหลือผมจะลงปอดเพิ่มนะครับ defense ผมไม่อัพนะ เพราะว่าผมจะเล่น CAM นะครับ แต่โค้ชจับผมเล่น CM ผมก็เล่นตามนั้นแหละนะครับ ตอนนี้ skill move ผม สี่ดาวนะครับ เนื่องจากว่า skill move เนี่ยมันมีผลในการที่เราใช้ แอล หนึ่ง หรือว่าหรือว่าเอ่อ แอล หนึ่ง แอล สอง อะไรอย่างนี้มันมีผลด้วยนะครับ บอลจะติดตีนมากขึ้นนะครับ บอลจะติดเท้ามากขึ้น ซึ่งเอ่ออันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเล่น skill ด้วยอนาล็อกขวาอยู่แล้ว ผมแนะนำห้าดาวเลยนะครับ ห้าดาวเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้เล่นผมก็เนี่ยแนะนำสี่ดาวนะครับ ไว้คลึงบอลไว้อะไร อันนี้แล้วแต่สไตล์นะครับนะ แล้วแต่สไตล์วิธีการเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเอ่อเป็นตัวจ่ายอย่างเดียวฮะ ก็คือแบบไม่เลี้ยงไม่อะไรมันก็มีนะครับ อันนี้แล้วแต่ถนัดเลย ส่งผมอัพจนจะเต็มแล้วนี่หว่า งั้นผมอัพให้มันโหดๆไปเลยแล้วกัน จ่ายอีกสองเหรอ ผมน่าจะส่งโหดแล้วแหละ เออ หรือว่าจะไปฝั่ง curve ดีวะ คือตอนนี้นะครับ vision ผม แปดสิบเจ็ด ละเอ่อ long pass long pass เนี่ยคือจ่ายยาวๆนะครับ long pass คือจ่ายยาวๆ จ่ายยาวๆในที่นี้คือการส่งบอลแบบไกลๆครับ กด X แช่ กดสามเหลี่ยมแช่ อย่างเงี้ยครับ กดหรือกดสามเหลี่ยมเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น long pass นะครับ ส่วน short pass ก็จะเป็นการส่งด้วย X นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น cross อย่างเงี้ยครับ คือการเปิดบอลด้วย O นะครับ คือการโยนบอลด้วย O นะครับ เฮ้ย หรือว่าผมมาเอา vision ดีวะ เอาอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้แหละ เอาแบบส่งให้มันแบบสุดๆไปเลย อ่ะยิงผมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะอัพยิงไกลเป็นหลักนะครับ พอ point เหลือผมก็เลยแบบอ่ะมันลงมันลง finishing หน่อยนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราจะยิงในกรอบนะครับ ถ้าเราจะยิงในกรอบ เราจะต้องอัพ finishing นะครับ นี่เลยครับ finishing นะครับ finishing จะยิงในกรอบได้คมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากยิงนอกกรอบนะครับ เราจะต้องอัพ long shot นะครับ long shot จะยิงนอกกรอบได้ดีครับ จะยิงนอกกรอบได้คมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอัพ long shot ให้ได้สัก แปดสิบ แล้ว perk เราใส่ perk ยิงไกล ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันเพียงพอแล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ละแล้วแต่ถนัดนะครับ ส่วนเท้า ส่วนเท้านะฮะ เท้าเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถเล่นเท้าเดียวได้ ก็เอาแค่ สาม ดาวก็พอครับ แต่ถ้าเกิดเราขี้เกียจจำว่าเฮ้ยตัวละครเราเท้าซ้ายเท้าขวาวะ ถ้าเราขี้เกียจจำเนี่ยผมแนะนำอย่างน้อย สี่ ดาว แต่ถ้าเกิดจะเอาให้แบบสุดๆเลยแบบสุดทางเลย ก็ต้อง weak foot ห้า ดาวนะครับ นี่จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ห้า ดาวครับ ใช้ point ทั้งหมด เจ็ด point เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ผมแต่แต่แต่ผมเนี่ยขี้เกียจจำนะครับนะขี้เกียจจำก็จะอัพให้เป็น สี่ ดาวนะครับ สี่ ดาวก็เพียงพอแล้วสำหรับผม speed ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่เอาเร็วสุดนะครับ เอาแค่พอแบบคล่องๆ วิ่งลงหลังไปตัดบอลได้ทันแค่นี้พอฮะ ไม่อ่าผมอัพแค่สุดแล้วก็ซ้ายขวาก็เว้นว่างไว้ไม่เอา นะครับส่วนสลับใครที่ไม่พอเนี่ยนะครับก็ก็ sprint speed อันนี้ความเร็วปลายความเร็วต้นในนี้แล้วแต่ชอบนะครับ accuracy นี่ความเร็วต้น อ่าก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับอาจจะอัพแค่นี้ก็ได้นะ นี่จะอัพแค่นี้ก็ได้ นะครับ ดู status ยิงใหม่นะครับยิงยิงถ้าเล่นกองหน้าอัพแบบผมไม่ค่อยโอเคนะอันนี้เนี่ยผมเป็น ซี เอ็ม นะครับ อ่า อันนี้ผมเป็น ซี เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม เนี่ย เราไม่ได้เป็นตัวแบบจบสกอร์นะครับ เราจะจบสกอร์เมื่อมีโอกาสเท่านั้นอย่างเช่นอย่างที่ผมยิงได้บ่อยๆเนี่ยผมก็วิ่งสอดเข้าไปใช่ไหมครับนะวิ่งสอด จังหวะไหนที่เพื่อนไหลให้ผมได้ผมก็จะสอดเข้าในกรอบเขตโทษผมก็เลยอัพไว้ครับนะอัพไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกองหน้าเนี่ยผมแนะนำเลยว่า ฝั่งเนี้ยอัพหมดเลยนะครับฝั่งขวานี่อัพหมดเลย แต่ว่าจะไม่อัพยิงไกลก็ได้นะครับ นะอันนี้แล้วแต่เรานะครับกองหน้าเนี่ยต้องอัพ volley นะครับนะ volley ต้องอัพนะครับแต่จะสังเกตว่าผมไม่อัพ volley เลยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ ซี เอ็ม เป็นตัวสร้างสรรค์เกม กับตัวสอดเข้าไปยิงนะครับโอกาสที่จะได้ volley เนี่ยน้อยนะครับน้อย อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะก็จะประมาณนี้ครับที่ผมอัพ นะครับ อันนี้ผม C ซี เอ็ม นะกองกลางตัวรุกนะครับ ถ้าคุณโชไฮครับเล่นกองหน้าเนี่ยเอ่อ ผมแนะนำว่าให้อัพให้อัพอ่า finishing เนี่ยให้ได้ประมาณเก้าสิบกว่าไปเลยนะครับมันจะได้ยิงคมๆครับ เวลาคมนี่มันคมจริงๆนะ <laughs> แต่ว่าก็อย่างว่าถ้าลายประตูอีกฝั่งนึงเป็นถุงมือทองคำขึ้นมาเนี่ย จะยิงเข้ามันก็ยากฮะ โอเคเราไปลุยในเกมกันต่อดี